เฮาก็สิมาหั่นหมูสามชั้นจ้า แม่แพ้วสิเฮ็ดอัน อูหน่อไม้อูหน่อไม้เคียนใส่หมูสามชั้น เฮ็ดกินแลงนำ แล้วก็เฮ็ดไว้ใส่บาตรมื้ออื่นนำเฮ็ดอาวหลายแน่พี่น้อง เฮ็ดอาวหลายนี่ล่ะหม้อใหญ่อยู่ล่ะจ้า หน่อไม้เฮามาจากสวนล่ะบ่ว่าจะเป็นแกงเป็นซุปหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ส้ม โอ้มาเฮ็ดได้สารพัดอย่าง ฝนก็ตกดีดีหน่อไม้เฮาก็ออกดีเนาะ เฮาก็รู้ทางเฮ็ดกับข้าวแล้ว เฮาก็สิมาเคี่ยนหน่อไม้จ้าพี่น้อง เฮ็ดมันเป็นเส้นเป็นสาย ใบยานางที่เฮาทำความสะอาดไว้แล้วเฮาก็สิมายองจ้า โอเคจ้าน้ำยานางที่เฮาคั่นก็ได้ที่แล้วจ้าเฮาสิกรอง น้ำยานางบัดนี้ โอเคได้แล้วจ้า สิมาตำเครื่องจ้า พริกแห้ง เฮ็ดบ่เผ็ดเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวลูกสาวสิกินน้ำบ่ได้ พี่น้องบ่มักพริกแห้งยีใส่พริกสดก็ได้ หอมแดง โขก โอเคจ้าได้ที่แล้วจ้า อ่าพอแล้วพอแล้วจ้า ตั้งหม้อ เครื่องที่เขาตำเอาลงไปพี่น้อง เฮากับปรุงเครื่องใส่เกลือ ผงชูรส โอเค น้ำปลาร้าจ้าอย่าเพิ่งใส่หลาย แล้วก็เป็นหน่อไม้จ้าหน่อไม้ที่เฮาเคียนไว้ใส่ลงไป อ่าเฮ็ดหม้อใหญ่แน่จ้าเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดใส่บาตรมื้ออื่นน้ำเฮ็ดกินข้าวแลงน้ำ อ่าโคน โอ้ อูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นอูใส่หม้อ บ่ได้ห่อใบตองแบบนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง แล้วก็หมูสามชั้นที่ว่าเฮาซอยไว้ใส่ลงไป คนใส่กัน อืม หอมจังเลยหอมหอมหอม ปิดฝาจักหน่อยนึงก่อน หม้อเดือดแล้ว ว้าว มันจะแซ่บขนาดแซ่บใบ ผักอีตูลงไปพี่น้อง ใส่ผักอีตูลงไป ลดไฟก่อนจักหน่อยมื้อนี้เฮ็ดเตาแก๊ส อืมหอม ปิดแก๊สเลย ซิมมึงกันนะซิมมึงกันนะ อืมโอเคแม่ยายสอนแซ่บและจ้าแซ่บและจ้า
หนึ่งสอง
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
อร่อยไหมครับ
อย่าพึ่ง
อ่ะชิมครับชิม
เอาใหม่เลยพ่อบอกว่า อ่า เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องโบนัสกำลังจะชิมนะครับ โอ้โหน่ากินจังเลย อร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยมากอู้สองนิ้วเลย ปรบมือด้วย <laughs>
<laughs>
Very good very good.